ฟังธรรมะก่อนนอน ตอน ธรรมะของความไม่แน่นอน สวัสดีครับทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งความสงบก่อนเข้านอน คืนนี้ขอเชิญทุกท่านวางความวุ่นวายจากภายนอก ปล่อยเรื่องราวของวันนี้ไว้เบื้องหลัง หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ ตั้งสติให้ใจอยู่กับปัจจุบันขณะ และเปิดใจรับฟังธรรมะเล็กๆน้อยๆก่อนจะพักผ่อนครับ เนื้อหา ธรรมะของความไม่แน่นอน พระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้ว่า สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยง นี่คือหนึ่งในคำสอนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของพระองค์เจ้า ที่แม้จะฟังง่าย แต่ลึกซึ้งและเข้าใจได้ลำบากหากใจเรายังยึดติด ทุกสิ่งในชีวิตนี้ล้วนเปลี่ยนแปลง สุขก็เปลี่ยนเป็นทุกข์ ทุกข์ก็คลายเป็นว่าง ความสำเร็จ ความล้มเหลว ความรัก ความพลัดพราก ไม่มีสิ่งใดคงอยู่ตลอดไป แต่เพราะใจของเราไม่อยากให้เปลี่ยน เราจึงทุกข์ บางครั้งเราทำดีแต่ไม่ได้สิ่งตอบแทน บางครั้งเรารักแต่ต้องเจอกับการจากลา บางครั้งเราคาดหวัง แต่โลกก็ไม่เป็นไปตามใจ ถ้าเรายอมรับความไม่แน่นอนได้ ใจก็จะเริ่มคลาย เปรียบเหมือนการยืนอยู่บนเรือกลางทะเล หากมัวแต่กลัวคลื่น เราก็จะเหนื่อยตลอดเวลา แต่ถ้าเราปรับตัวเดินตามจังหวะของคลื่นอย่างมีสติ ใจก็จะนิ่ง แม้คลื่นจะยังไม่หยุดก็ตาม ชีวิตก็เช่นเดียวกัน ถ้าเราเข้าใจว่าไม่มีอะไรแน่นอน เราจะรักอย่างมีสติ เราจะปล่อยวางได้เมื่อถึงเวลา แล้วเราจะไม่ยึดติดกับสิ่งใดเกินไป เพราะเข้าใจว่า สิ่งนี้ก็จะผ่านไป ทั้งสุขและทุกข์ล้วนมาเพื่อจาก ข้อธรรมง่ายๆคืนนี้คือ ให้เราฝึกใจยอมรับการเปลี่ยนแปลง ไม่ใช่ด้วยความยอมแพ้ แต่ด้วยความเข้าใจ เมื่อใจไม่ฝืน ใจก็เป็นอิสระ และการนอนคืนนี้จะเป็นการนอนที่สงบขึ้นอีกเล็กน้อยครับ